นี่นะคะ น้องลิงเยอะมากๆเลยค่ะ แต่อย่างที่อย่างที่เคยบอกไปนะคะ ก็คือน้องไม่ซนเลย น้องจะไม่กวนคนนะคะ น้องแค่จะนั่งอยู่ในพื้นที่ของน้อง แล้วก็วิ่งเล่นอยู่ในพื้นที่ของ น้องๆนะคะ ถ้าใครพอมีเวลาก็แวะมาให้อาหารน้องๆได้นะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยมีเยอะมากๆ เท่าที่เห็นด้วยตาเนี่ยน่าจะมีเกินร้อยตัวนะคะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับค่ายอิงทยุทธนะครับ วันนี้เรามาวิ่งขึ้นเขาบ่อทองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปสำรวจด้วยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย มาตรงนี้ก่อน นี่เป็นรูปปั้นพระสองคนนะครับ
พระสององค์
พระสององค์ครับ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราลงไปล่างกัน
ระวังตกบันไดนะครับ
วิวก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ มาเลยครับ ตรงนี้เป็นที่นั่งดูวิวค่ายอินทยุทธนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็น เป็นมีทหารฝึก แล้วก็ตรงนั้นเป็นรันเวย์นะครับ เดี๋ยวไปชมตรงนี้ก่อนเลย
และนี่ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติบนยอดเขาบ่อทองที่ทุกคนจะได้มาสัมผัสนะคะ ยังไงก็ฝากติดกดติดตาม กดแชร์ และกดถูกใจให้กับเพจของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เขา ตอนใครถึงก่อนชนะ เริ่มได้สามสองหนึ่ง